ไม่มีงานแล้วใบเตยอาร์สยามถูกลำไยไหทองคำเสียบแทน ต้องยอมรับเลยว่าช่วงนี้ชีวิตของนักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยอาร์สยามหรือใบเตยสุธีวันกำลังเจอมรสุมชุดใหญ่ หลังถูกจับตาในคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ สาม ดี ถึงแม้ว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา สาวใบเตยและสามีดีเจแมน ได้เดินทางไป ดี เอส ไอ เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหา และยืนยันความบริสุทธิ์ใจพร้อมต่อสู้คดีนี้แล้ว ท่ามกลางเพื่อนสนิทและแฟนๆที่ติดตามได้เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมาก แต่แล้วเธอก็ออกมาไลฟ์สดทางน้ำตาว่าถูกยกเลิกงานแบบรัวๆ โดยช่วงหนึ่งเธอพูดว่าส่วนเรื่องจะกลับมารับงานตอนไหนนั้น ใบเตยบอกว่าก็คงแล้วแต่เจ้าภาพเลย ตอนนี้ก็สบายๆเข้าใจทุกคน ที่จ้างงานเข้าใจถึงกระแสต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมทำงานทุกวัน แต่ณวันนี้ก็รู้สึกว่าถ้าอะไรที่กระทบกับงานก็แคนเซิลไปเยอะ อยากให้ทุกๆอย่างมันคลี่คลายก็น่าจะไม่เกินเดือนหน้า เดี๋ยวก็จะออกมาพูดทุกอย่าง ตอนนี้ทุกอย่างต้องหยุดชะงักไปก่อน เพื่อให้คดีมันเรียบร้อย และพิสูจน์ว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆ แม่กับครอบครัวก็อดทนมาก เข้าใจทุกอย่างในระบบกฎหมายว่าเป็นขั้นเป็นตอน และยังคงเชื่อมั่นในความยุติธรรม ทาง ดี เอส ไอ และกระทรวงยุติธรรมทุกๆอย่าง ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามระบบ ซึ่งคาดว่าหนึ่งในงานที่ถูกแคนเซิลอาจจะเป็นงานนี้ เพราะล่าสุดท็อป สราวุธผู้จัดคอนเสิร์ตล้อมวงมันเฟสติวัลงานที่เพิ่งเป็นประเด็นดังว่าเรียกค่าเสียหายจากการจัดงานเป็นเงิน ห้า ล้านบาท ซึ่งงานล่าสุดจัดที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ท็อปผู้จัดงานยอมรับว่าลำบากใจ ที่จะต้องเลือกสองนักร้องสาวดีกรีความแซ่บพอๆกัน ระหว่างลำไยไหทองคำและใบเตยอาร์สยาม ชื่อติดโพสทีมงานทั้งคู่แต่มีเพียงคนเดียวที่จะได้ขึ้นเวทีล้อมวงมันครั้งล่าสุด งานนี้หวยไปตกที่ลำไยไหทองคำได้ขึ้นบนเวทีนี้ โดยบอกว่าจริงๆก็อยากได้ใบเตยมาโชว์เช่นกัน แต่เรื่องคดี ฟอเร็กซ์ สาม ดี ยังคงไม่แน่ชัดเรื่องเวลา การเรียกตัวชี้แจงของ ดี เอส ไอ ในช่วงที่ผ่านมาเกรงว่าล็อกคิวแล้วใบเตยจะติดต้องให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ ในกรณีคดีดัง ยอมรับว่าใบเตยก็น้องสาวคนสนิท และโชว์บนเวทีไม่เป็นรองใคร เพียงแต่กังวลเรื่องอาจโดนยกคิวหากตรงกับวันที่เจ้าหน้าที่เรียกให้ปากคำครั้งล่าสุดนั่นเอง